ตรุษจีนแบบนี้นะครับผมขออนุญาตรีวิวซามูไรหนึ่งตัว ซึ่งเป็นซามูไรที่ผมรักมากและผมก็สั่งแล้วก็รอมาอย่างยาวนานครับเรียกได้ว่ารอมาประมาณเกือบครึ่งปีเลยก็ว่าได้ครับเป็นซามูไรญี่ปุ่นแท้นะฮะแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างอ่ะรับชมเลยดีกว่านะฮะนี่ครับ ทองทั้งเล่มนะฮะ ทองทั้งเล่ม จุดเด่นดีอย่างไรบ้างแล้วมีอะไรน่าสนใจอ่ะดูทีละส่วนเลยครับบริเวณฝักนะครับเป็นฝักไม้แท้แต่ว่าเขามีการทำเป็นสีทองขึ้นมานะฮะ แล้วก็ไอคอนเนี่ยนะครับจะเป็นลวดลายของต้นไผ่นะพร้อมกับภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นญี่ปุ่นแท้นะครับผมรอมาครึ่งปีแล้วกว่าจะได้เล่มนี้นะครับผมบริเวณเชือกถักก็เป็นสีทองเช่นกันนะครับเชือกถักซาจิโอก็เป็นสีทองนะครับผมตรง สะดือนะฮะก็เป็นสีทองนะฮะ เรียกได้ว่าทองทั้งเล่มเลยนะฮะซึบะเป็นลวดลายของปลาคาร์ฟ นะ ซึบะเป็นลวดลายปลาคาร์ฟซึ่งปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นไอคอนของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับเขาก็มักจะใช้สัญลักษณ์ของปลาคาร์ฟนะฮะเอามาติดไว้ที่หน้าร้านหรือไม่ก็เอามาวางในจุดต่างๆตามร้านเพื่อเพิ่มความ อุดมสมบูรณ์นะฮะถ้าเป็นศาสตร์จีนก็อาจจะเป็นเรื่องของโงเห้งด้วยนะครับผมที่เกี่ยวกับเรื่องของ สีทองเกี่ยวกับเรื่องของปลาอะไรแบบนี้ครับซึ่งในซามูไรตัวนี้ก็มีมาให้ นะเป็นปลาคาร์ฟที่สีทองทั้งเล่มนะครับบริเวณด้ามจับพันด้วยเชือกถักนะฮะสีทองเช่นกันเสียดายด้านในเนี่ยที่เป็นสีดำเนี่ยนะครับผมจะเป็นหนังกระเบนนะ จะเป็นสีดำแล้วก็ตอกด้วยหมุดนะเป็นหมุดพิเศษลวดลายมังกรสีทองนะครับแล้วก็จะมีหมุดไม้ไผ่นะทั้ง2จุดเลยตรงท้ายก็เป็นสีทองเช่นกันนะ เป็นลวดลายดอกไม้นะฮะ อ่ะทีเนี้ยความพิเศษก็คืออยู่ด้านในนะผมจะดึงให้ดูว่า feeling ในการสัมผัสครั้งแรกเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับซามูไรญี่ปุ่นแท้นะครับผมโอเคนะครับพร้อมนะฮะ คือเจ้าตัวด้านในนะครับจะมีใบมีดสีทองที่มีลวดลายของต้นไผ่นะ ความยาวของซามูไรเล่มนี้นะครับผมอยู่ที่103 เซนนะร่องเลือดขนาดยาวนะ ยาวไปถึงปลายนะครับปลายตัดคิซึกินะครับนะ ปลายตัดคิซึกิตัวนี้ไม่ได้มีฮาร์มอนนะครับนะไม่ได้ทำฮาร์มอนมา แล้วก็ความยาวของซามูไรตัวนี้อยู่ที่103 เซนนะสันหนาอยู่ที่7น่าจะประมาณ7มิลนะฮะสันค่อนข้างหนาฮาบากิก็เป็นสีทองนะครับผมพอดูรวมๆแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าทองทั้งหมดนะ เนี่ย ค่อนข้างที่จะดูดี นานมากนะตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับไม่ได้ขายนะอันนี้เป็นของผมเองนะครับที่ผม ซื้อมาเก็บไว้นะฮะประดับ บารมี นะครับผมก็ ถือว่ารีวิวพิเศษพิเศษให้ในช่วงวันตรุษจีนแบบนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนไปเที่ยวก็เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะครับผมโอเคครับเฮงๆร่ำรวยครับผม